ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บมะเขือเทศวนไปเด้อค่ะ สู้ไหม ยิ้มสิ สู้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 เศร้าไปไซกับพ่อค่ะ เศร้าไปไซกับพ่อนะคะ ดินแดนแห่งมะเขือ ใหญ่มากๆออกก็ชอบ หมักเศษไม้ ใบไม้ เศษอาหารเปียก ค่ะ หลายแห้งค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ เยี่ยมไหม อืม มาเก็บถั่วกับเด็กๆจ้า วันนี้นะคะ นี่นี่เออ อุ้ยทำไมวิกเตอร์รู้ อุ้ยกรอบมากเลยอ่ะ จะเอาไปทำอาหารค่ะ ไปผัดถั่วนะคะ ใส่หมูวันนี้เมนู ผัดพริก ถั่ว เห็นไหมเก็บได้เร็ว นี่เห็นไหม
Ay.
ตายตายตายคือเซ่เนาะบัด นี่ค่ะ เป็นถั่วฝักยาวนะคะ อ๋อต้องเก็บ เห็นไหมเก็บไซส์นี้ลูก อ่า เก็บไซส์นี้นะ เอามาเก็บแป๊บเดียวร้อนแล้วยังไม่ถึงสิบนาทีเลย ไปนั่งไปนั่งตรงนั้นพักผ่อนไป
อันนี้เลยจะเสร็จโอ้แตงโม
เอา อืมไปละบันนี่ ไปแล้ว ไปแล้ว
บ้า
เคาะซิมันสุกยัง ยังไม่สุก อุ้ยเสียงคือปุกปุกปุกดีแถบอกแตงโม สุกออกไปนอเบิงสุกหรือยังทำแบบนี้ ปอกปอกปอก เหลืออีกหนึ่งอาทิตย์ ลูกนี้ ตรวจลูกนี้สิ ปอกปอกสิเหลืออีกกี่อาทิตย์ เหลืออีกหนึ่งเดือน อันนี้ <laughs> มาดูค่ะ อุดูดอีกดีดเลยค่ะ แตงโม แตงโมนะคะ อันนี้ก็เหลืออีกสองอาทิตย์ อันนี้สอง อันนี้ก็สอง มีลูก ลูกนั้นนะคะ ลูกนั้นนะใกล้จะได้กินแล้ว อีกหนึ่งอาทิตย์
อยู่อันนี้
นี่
หนึ่งอาทิตย์
ไม่ใช่ชัด
อันนี้อันเล็ก
อันเล็กกี่อาทิตย์ครับ พูดสิ
อันเล็ก อาอี อาทิตย์ครับ
โอ้ยเก่งมาก อีกสองอาทิตย์ลูก
อันนี้
ใช่ แตงโมเยอะเลยอ่าคือคือคักเทว่าตลาดมือนี่คุณ มี มีสตรอเบอรี่ มี
Aquí abajo.
มีอะไร มีมะเขือเทศเยอะเลยอ่ะ แล้วก็มีถั่วนะคะ
Aquí, hay otro aquí.
วันนี้ตลาด น้อยคึกคักมาก
Pero ¿cuánto crees?
อืม
Este no me lo cogieron.
นี่ค่ะถั่ว
Y ese que pequeño, pero no pequeño.
วันนี้ จะทำอาหารจากถั่วด้วย นี่ถั่ว นี่ หนูเห็นไหมถั่ว อ่ะ นี่ค่ะในกระมัง เก็บสิวิกเตอร์ อืม
โอกาเตโล
ไปนั่งรอตรงนั้นไป รอตลอดเลย พามาสวนหาหน้าที่นี่นี่นี่ไปไหนมานั่งตรงนี้มันจะได้ร่มลูกมันจะได้ไม่ร้อน โอเคไหมอุ้ยวิกเตอร์ดูดูดูมันใหญ่มากเห็นไหม เอามือเข้าไปเก็บสิเห็นไหมข้างล่างเก่งมาก อืม อืม อันสองอันด้วยเห็นไหม เอออันนั้นด้วย วิกเตอร์ทำไมรู้ว่ามัน มันเก็บได้ อันใหญ่ค่ะนี่ อันใหญ่นะคะ อืม อืมอ่ะโอ้ ไปแล้วเดือบบาน อ่ะใส่ไว้ด้านนี้วิกเตอร์เข้ามาด้านนี้สิช่วยมามาลูก ด้านนี้มันเก็บง่ายกว่าด้านนั้นมันหมดแล้วเราเก็บหมดแล้วลูก มาเข้ามาด้านนี้ ป้าดลูกน้องเศร้าโฮมอีกแล้วนะคะน่ะ ลูกน้องห้านาทีก็เศร้าล่มแล้วค่ะนี่ ขนาดนี้เวลาอ่าสี่โมงเช้านะคะแต่แดดมันไอ้นั่นแรง เขาก็ร้อนกันอ่ะไม่เป็นไรอ่ะนี่นี่นี่เด็กต้องอาบแดดด้วยถ้าแดดก่อนฮะ ห้าโมงเช้าน่ะมันปลอดภัยอยู่ค่ะ เออ เออ อัดชิว อันไซส์นั้นล่ะ อ่า
อันนี้มันเจ็บ
ไหนเตะเดี๋ยวมามาช่วยดู นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นลำต้น เก่งมากนี่นี่เห็นไหม นี่อันนี้ก็ใหญ่นะคะ มาเด้อจ้ะเก็บบอกทัวนะคะนี่
อันนี้มันเจ็บกันง่ายมากๆ
มันกรอบมากมันกรอบมากจนอ่าเปาะเลย มันกรอบนะคะถั่วที่นี่กรอบมากๆ
อ๋อมาดูหน่อยอย่างนี้ใหญ่
ไหน
มันยาว
ยาว อ่ะ นี่ค่ะ ถั่วนะคะ อืมไหนมีอีกไหม มองหาสิ
อือหืออืออืออือ
นี่เหรอ ไปไปเก็บมาไปไปเก็บ ปลาตุกน้อง หลายค่ะค่ะบะเขือเทศของเราค่ะ ลูกน้องช่วย เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกเห็นไหมจะเต็มถังแล้วนี่ ป้าลูกน้องมายืน นี่ค่ะ มะเขือเทศของเรานะคะ อ่าฮะ มะเขือเทศของเรานะคะนี่เก็บบหวาดบไหวนี่ค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตที่มีความสุขก็มีต้องมีมะเขือเทศมีผักผลไม้กินเด้อจ้านี่ นี่ แดงจริงคืนค่ะของสด นี่ค่ะ อยู่นอกนะคะแต่มีทุกอย่างค่ะ ไปกินลูกไป กินไปกินแล้วค่อยอันนี้ หลายแห้งค่ะ เห็นหน้าว้ายสวัสดีครับสวยๆหล่อๆไป ยิ้ม
สวัสดีครับ
ตอนเช้ามาต้องยิ้มนะลูกจะได้โลกจะได้สดใส ถ้าคนไม่ยิ้มตอนเช้าแสดงว่าโลกไม่ดีลูก สวัสดี
ครับ
ครับ วันนี้จะเก็บมะเขือช่วยมีมีไหมนิดนึง สองลูกโอเคไหม
ไม่
ไม่ช่วยไปนั่งไป เออ
ต้องรู้มันใหญ่
เออสองลูก สองลูกใหญ่ๆเห็นไหมนี่ค่ะมะเขือ
อันนี้มันนิดหนึ่ง
นี่ นี่ลูกนี้ลูกใหญ่ เออเดี๋ยวให้กล้องดูด้วยลูกใหญ่ขนาดไหนโชว์โชว์ตรงนั้น ใหญ่มากๆออกก็ชอบ นี่ค่ะ
กินมัน
มะเขืออ่อนๆนะคะ
ติด มันเยอะ
มะเขืออ่อนๆมะเขือเปราะค่ะ เตเลนิเฟ่ค่ะ หอมไหมมะเขือหอมไหมจุ๊บๆสิ หอมสิ มันหอมเหมือนอะไร
มันรสชาติ
ฮะนูนูพูดพูดให้ให้ให้ป้าป้านะนะฟังหอมเหมือนอะไรเอาใหม่
รสชาติ รสชาติสตรอเบอรี่
หอมเหมือน พูดคุยคุยกับกล้องหอมเหมือนอะไรลูก
รสชาติสตรอเบอรี่
รสชาติสตรอเบอรี่โล
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวมามาดู อืม เก็บเรื่อยๆนะคะ หลายค่ะค่ะอยู่นี่สุดยอดเอาก็เยี่ยมสิ เยี่ยมทำยังไงเยี่ยม เยี่ยมโอ้เยี่ยม นี่เอาใส่ นี่ค่ะมะเขือตัดต้นทิ้งเก็บลูกมันมาไว้ อุ้ยเอาก็เยี่ยมก็เป็นมานี่ อืม ทำอะไรเนาะบัด นี่ค่ะมะเขือข้างกบ นี่ มะเขือข้างกบนะคะ ก็จะเก็บไปใส่แน่ๆเนาะพี่น้องสมาหลายไก่แท้ นี่ค่ะ มะเขือคางกบเด้อจ้ะนี่พี่น้อง หลายค่ะ เก็บเป็นตัวอย่างซื่อๆนะคะหลายโพด กลุ่มใจนะบอกเขือหลายแล้วด้วยบ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะมะเขือคางกบนะคะ มะเขือเปราะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มะเขือ มาเก็บมะเขือเด้อค่ะ ไม่มีหัวกระมังใส่บัด ที่สิคุ้นคือไปได้ ดินแดนแห่งมะเขือนี่แหละค่ะก็ตรงนี้แหละค่ะ อืม เป็นดีค่ะ ทางล่างก็มีบัด ใส่หัวหมวกเด้อบานพี่น้องมันบ่หมด มะเขือหลายคัก ค่ะ ใส่หัวหมวกขึ้นไปนำ แบบบ้านนอกให้จักหน่อยนะคะแต่ก็บ่ บ่เชยค่ะใช้ได้ อุ่น เขือหลายคักนะคะ นี่ค่ะบอกเขือเก็บเรียบร้อยเลยนะคะนี่ ได้หลายคักค่ะเต็มเลยค่ะล้นมูรูทุกสี่วันนะคะจะมีอาการแบบนี้ <laughs> ค่ะก็ โอ้ยอย่าชิม โอเค ค่ะตอนนี้ก็เก็บเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเนาะมีมะเขือนะคะ มีถั่วถั่วฝักยาวด้วย วันนี้ลงทุนหลายคัก พักเฮียมานี่ค่ะ อันนี้ก็ถั่วฝักยาว อันนี้ก็คุมะเขือเทศนะคะนี่ ทุกอย่างในสวนนะคะ อูฟูค่ะผักเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศห้าโมงเช้าค่ะ ผีเสื้อบินว่อนเลยอ่ะ อันนั้นพี่เจทำอะไรอ่ะ ปุ๋ยเหรอ เอาหญ้ามาหมักทำปุ๋ยนะคะนี่ เตรียมปุ๋ยไว้ บรรยากาศห้าโมงเช้าค่ะแดดเยอะมากที่นี่ อ่า เอาขยะเปียกนะคะมาหมักขยะ พวก ผลไม้อาหารเปียกที่ทิ้งมาจากบ้านมีหอดเปลือกหอยบัน มาเหยียบสตินี่ค่ะ ส่วนพริกพริกดีปลาขนมหูส่างวะ นี่ค่ะ ต้องทำปุ๋ยใช้เองด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่ปุ๋ยแพงมากค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศ ป๊าดลูกน้องออสการ์ทำอะไรลูก ไอออก้าเก็บแตงกวาช่วยไหมลูก มีแตงกวาให้ไหม เก็บไหม อืมมานั่งให้กำลังใจนะคะ อยากรอวันนี้ไหม อุ้ยสู้ๆไหมทำสู้ๆสิ
สู้สู้ป้าป้า
ป๊าป๊าสู้สู้
ป้าป้าสู้สู้ป้าป้าสู้สู้ป้าป้าสู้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 
ตบมือ ตบมือด้วย ตบ ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้
ป้าป้าสู้สู้
ป๊าลูกน้องนะคะเสีย
ป้าสู้สู้ ป้าป้าสู้สู้ป้าป้าสู้สู้ป้าป้าสู้สู้
เดี๋ยวป๊าป๊าสู้ๆอะไรเดี๋ยวให้ดู ป๊าป๊าสู้ๆทำปุ๋ยหมักนะคะ ค่ะเราจะเปิดผ้าอบนะคะ ผ้าอบปุ๋ยธรรมชาติค่ะที่เราได้ทำไว้ เป็นปุ๋ยจากเศษใบไม้นะคะ เศษผักเศษหญ้าเอามาปั่นรวม หมักนะคะ หมักกับเศษไม้เพิ่ม โอ้ยที่เมืองไทยใบไม้เยอะ เศษไม้เยอะ นี่ค่ะอย่างเช่นขยะแบบนี้เนี่ยเอามาตัดตัดตัด ใส่เลยค่ะ ไม่หวั่นแม้วันมามาก เผื่อทำปุ๋ยตัวเองนะคะ ปุ๋ยที่นี่แพงนะคะแพงมาก แพงหูฉีกเลยค่ะถ้าไม่ทำเองนี่เจ๊งเลยนะคะ ขายผักในราคาส่งไม่ได้ค่ะ ถ้าลงมัวแต่ลงทุนซื้อปุ๋ย ถ้าอยากได้ผักให้ราคาถูกลง ต้นทุนก็ต้องถูกด้วยนะคะ เราก็ลงทุนทำเองเลยค่ะแต่คุณภาพดีนะคะเคยเอาไปใส่แล้วผักโตอยู่ไม่ใช่ตายค่ะ อันนั้นปุ๋ยกี่เดือนแล้วพี่เจ
ก็น่าจะหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนใช่ไหม กองนั้นก็หนึ่งเดือนใช่ไหม
แต่จะมิกกัน
เออ แล้วก็จะ ผสมนะคะ รดน้ำผสม เราทำปุ๋ยทำไอ้ขึ้นเองนะคะ เศษผักเศษหญ้าเศษต่างๆค่ะ เอามาใส่เลยพวก ไอ้ ขยะเปียกจากบ้านค่ะ เอามาใส่คือกัน พวกผลหมากดอกไม้พวกเศษเข่าเศษหยังนะคะ เอามาใส่ นี่ แต่ว่าต้องอบเอาผ้าเต็นท์นะคะคลุมแล้วก็อบไว้ ให้แบคทีเรียมันทำงานนะคะ พอแบคทีเรียทำงานปุ๊บ มันก็จะเริ่มย่อยสลายในระบบธรรมชาติของมันค่ะ นี่ ลดต้นทุนนะคะ ถ้าใครไม่มีปุ๋ย ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยก็แนะนำนะคะ อืม อืม ใช้งานได้จริงค่ะ ต้นทุนต่ำ ไม่เป็นพิษต่อสุขภาพด้วยค่ะ เป็นมิตรค่ะ มากกว่า กับคนและสุขภาพและธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ
เราเราทำแบบนี้เพื่อให้ออกซิเจน เข้าในปุ๋ยแล้วก็แบคทีเรียจะทำงานเร็วกว่าเวลามีออกซิเจน
อ่า เวลามีออกซิเจน
เพราะว่าถ้าไม่เกินใช่ไหม มันก็ในสุดท้ายมัน
ถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่ผสมกัน
ใช่ออกซิเจนมัน
ออกซิเจนมันไม่เข้า
ใช่มันมันก็ช้ามากๆถ้าไม่มีออกซิเจน
ไม่ทำงานดีในแบคทีเรียค่ะ นี่ค่ะ สวน สวนของเราไม่เคยใช้เคมีเลยนะคะ
นี่เป็น กระดูก
กระดูกไก่เหรอ เอ้ยกระดูกวัว
มัน วัว
วัวใหญ่ขนาดนั้น แต่กระดูกมันไม่ย่อยไม่ใช่เหรอ
โอ้กระดูกก็เหมือนกันแต่ใช้เวลานาน
แคลเซียมไหมนั่น
ใช่แต่ใช้เวลานาน
กระดูก อ่าฮะ
อะไรแบบต้นไม้มันเร็วกว่า
นี่ค่ะ สวนเราไม่เคยใช้เคมีเลยนะคะ
ใช่ไหมอันนี้มันสมัยก่อนเป็นเอ่อ ต้นกล้วยอันนี้ เคยแบบ
อ่า ไอปอกล้วยยังเหลืออยู่
ใช่ใบใบกับ
เรียกว่าปอ ปอกล้วย นี่ค่ะ เราก็จะผสมวนไปนะคะ ให้ออกซิเจนมันเข้าไปทำงานกับแบคทีเรียนี่ นี่ค่ะ ก็จะผสมไปเรื่อยๆนะคะ พอเสร็จก็หา อ่า ผ้าใช่ไหมคะ มาปิดไว้แบบนี้ คลุมไว้ค่ะ เห็นไหมคะ ผ้าสีฟ้านะ ค่ะ จะคลุมไว้อย่างนี้นะคะ ครอบไว้ อบไว้ให้แบคทีเรียมันทำงานดี เวลาเสร็จนะคะ เวลาผสมเสร็จ ผสม อ่า คลุกเคล้าค่ะ ให้มันเสร็จ ค่ะ ก็จะเอาผ้าคลุมไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คือบอกวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพิ่มอีกช้อยหนึ่งนะคะ เพื่อลดต้นทุนค่ะ ช่วงนี้ปุ๋ยเคมีแพงมากเลยค่ะ ที่เมืองไทยเนาะ ทุกที่ค่ะ ช่วงนี้มีปัญหา นี่ค่ะ กี่อาทิตย์เปิดเปิดผสมหนึ่งครั้งอะ กี่อาทิตย์เปิดผสมหนึ่งครั้ง
ก็ปกติเอ่อ
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งเหรอ
ใช่ประมาณสองอาทิตย์ละครั้ง
สองอาทิตย์ละครั้ง
แต่ถ้าถ้าไม่ทำอะไรมันก็ มันจะเป็นปุ๋ยเหมือนกันแต่ใช้เวลานานแต่ถ้ามัน
ช้า ช้า
หมุนใช่ไหมมันจะเร็วกว่า
อ่ะฮะโอ้ยก็เหมือนผสมแป้งนั่นแหละเนาะถ้าอยากให้แป้งนุ่มก็ผสมเร็วๆนี่ค่ะ ตักวนไปนะคะ สวนเราเน้นธรรมชาตินะคะ ถ้าเป็นส้มตำก็ไม่ใส่ผงชูรสค่ะสวนนี้ อืมค่ะ ต้องเริ่มลงทุนลงทุนตอนนี้นะคะเวลาตอนแก่ก็หมดแรงหมดแรงปลูกแล้ว ต้นไม้ก็จะโตขึ้นค่ะ เราเน้นธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะผักก็ขึ้นโตดี ค่ะ